เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการสอบ V-NET บ้างคะ
มันก็ช่วยแบบให้เราแบบมีความสามารถมากขึ้นแล้วช่วยทดสอบสติปัญญาของเราว่ามีมากขนาดไหนอะครับในการเรียนรู้อะครับ
ก็จะได้วัดความสามารถไปเลยค่ะว่าเรามีความรู้มากแค่ไหนในสามปีที่เรียนมาแต่ถ้าเกิดจะให้ดีน่าจะมีสอบสามปีเลยอะค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีในการสอบ V-NET อะค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการวัดผลเราด้วยว่าสิ่งที่เราเรียนมาได้รับความรู้มาเนี่ยเราได้มากแค่ไหน และเราสามารถเนี่ยนำใบประกาศผล V-NET เนี่ยไปเรียนต่อที่อื่นได้ด้วยค่ะ
การสอบ V-NET มันเป็นอะไรที่วัดมาตรฐานของเราด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีเนี่ย โรงเรียนเราก็จะได้ชื่อเสียง แล้วก็มันเป็นการวัดในทุกๆด้านของโรงเรียนเลยค่ะ
เพื่อเตรียมสอบ V-NET และเพื่อทดสอบความรู้และความคิดของนักเรียนตามหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เฉลยพร้อมคำอธิบายให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ครบถ้วนตามรายวิชาที่สอบ ตรงตามมาตรฐานข้อสอบของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือ สทศ
รูปแบบข้อสอบของสของ V-NET เนี่ยครับเรามีรูปแบบข้อสอบเป็น ข้อสอบปรนัยแบบเลือกตอบมีห้าตัวเลือก ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นรูปแบบเดียวปีนี้เรามีข้อสอบนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสาม กลุ่มด้วยกันนะครับข้อสอบจะมีทั้งหมดอยู่สองฉบับ ฉบับที่หนึ่งคือเป็นความรู้พื้นฐานทั่วไปนะครับ ความรู้พื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะครับนักเรียนทุกคนต้องสอบนะครับขอให้เตรียมดูทั้งหมดอยู่เก้าเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือการสื่อสารรู้เรื่องด้วยภาษาไทยเรื่องที่สองคือการสื่อสารรู้เรื่องด้วยภาษาอังกฤษ เรื่องที่สามคือความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เรื่องที่สี่คือความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์เรื่องที่ห้าคือความรู้เรื่องสังคมศึกษาเรื่องที่หกคือความรู้เรื่องสุขภาพพลานามัย เรื่องที่เจ็ดคือความรู้เรื่องอาชีพในประเทศไทย เรื่องที่แปดคือความรู้เรื่อง ไอ ซี ที เรื่องที่เก้าสมรรถนะเพื่อการเรียนรู้โดยสรุปเก้าเรื่องนี้ก็คือเป็น ความรู้ทักษะนะครับพื้นฐานที่นักเรียนเรียนนักศึกษาเรียนในหลักสูตรนั่นเองนะครับเป็นความรู้ประเภทสามัญนะครับส่วนฉบับที่สองนะครับฉบับที่สองนี่ เป็นแบบทดสอบความรู้วิชาชีพพื้นฐาน จะมีองค์ประกอบของข้อสอบอยู่สามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งเป็นความรู้พื้นฐานแกนร่วมหลักสูตร ส่วนที่สองเป็นความรู้พื้นฐานแกนร่วมประเภทวิชา แล้วก็ส่วนที่สามเป็นความรู้พื้นฐานแกนร่วมเฉพาะ สาขาวิชา ตรงนี้สำคัญมากครับก็อยากจะให้ น้องๆได้ไปดูนะครับนักเรียน แต่ละคนนะครับ จะได้รับแบบทดสอบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประเภทวิชานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนและน้องๆต้องดูว่าตัวเองเนี่ยเรียนประเภทวิชาอะไร ก็จะได้รับแบบทดสอบในประเภทวิชาที่ นักเรียนนักศึกษาเรียน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท Mac Education จำกัด โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ต่อ สองห้าสองสาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แม็กเอดูเคชั่น ดอท คอม สแลช อาชีวะ อีเมล แม็ก อันเดอร์สกอร์ อาชีวะ แอท ฮอตเมล ดอท คอม
It also holds back the winds of strife.